ฮาโลวีนคิว
ไปดูป้าลอรี่ที่แกงัก
คนเดิมหรือเปล่าวะหรือว่าเปลี่ยนคนไปแล้ว
คนเดิมตั้งแต่ตั้งแต่แบบหลายปีก่อนอะ
ง่อม
หลายสิบยี่สิบปีก่อน
จุนเดอะปะ
โอ้โหเดอะเลย
ตัวอะไรเอ่ย
เฮ้ยมันมี perk ไอเนี่ยเจ perk เกี่ยวกับโทเทมอะที่เป็นรูปกวางอะตัวไอ้นี่ไอเข้าฝัน
ฮะ อ้วก ไม่ใช่อ้วก
เฟรดดี้คูเกอร์
โทเทม โทเทมไฟอยู่บ้านเล็ก
อุ้ยแงโคตรนานอะ
โทเทมไฟอยู่บ้านเล็กนะ
เฮ้ยถ้าเกิดไปแตะโทเทมมันมันมันจะถอนนานมากอะเป็น perk ของมันอะ
ถอนให้ด้วยโทเทมไฟบ้านเล็กฮัลโหลกูจุกให้อยู่
โอเค
ได้ได้ได้เดี๋ยวปั่น
ล่ากออกมาแล้ว
เดี๋ยวไปถอนให้
ต่อ
อ้าว
เหี้ยเอ้ยแย่แล้ว
อ้าว เนยไปไหนอะ
อ้าวจะไปถอนโทเทม
เอา บ้านเล็กอยู่ทางขวา
เดี๋ยวกลับไปถอนให้
โอ้
ทางขวา
อ้าว
กูแตกหน้าต่างเงี้ยล้มอย่างเร็วเลย
ไม่เป็นไร แพ้บ้างชนะบ้างปนกันไป เดี๋ยวเขาฝันเลย
ถ้ากูเล่น ถ้ากูเล่นบ้านเล็กอะกูก็วนได้ยาวๆแหละแต่กูจะฉีกออกมาไงเพื่อให้ไปถอนโทเทมไง ตอนขยับโซนนี่แหละ
ถอนนานด้วยกูบอกให้ เฮ้ย โอ้โหสุดยอดไปดึงเลยไปดึงเลยใครปั่นเสร็จอะผมอยู่เรือใหญ่ครับ
มันมาแล้ว
ถอนไม่ได้หรอกกูว่า
มันถอนนานเจ
โอ้ยไม้ปลอม
มาฮิวดิ
ไม้ปลอม ดึงมา
ไม้บ้านเล็กยังไม่ได้เล่นนะ จีบกระดานเร็วแน่เลยว่ะตัวนี้
ไม้จริงไม้ปลอมมันอะ
เหี้ยแล้วมาเล่นไม้ปลอมกับเรา
อ๋อ ไม้ปลอมจริงมัน
ต้องจำดีๆแล้วอ่ะชิบหายแล้ว
อืม
ไม้คือที่พึ่งของเราเลยนะนี่
ไม้ปองกับหลุมเลือดนี่อันไหนมันร้ายกว่ากันวะเจ อย่าว้ามาเครื่องกูขอร้อง
พอกัน หลุมเลือดก็หนืดอ่ะ
มันไม่เฝ้าเลย
แต่ว่าไม้ปลอมมันไอ้นี่กว่าว่ะมันทำให้เราคิดว่ามัน
โอ้มาเรือใหญ่ว่ะไม่เสร็จว่ะ
ว้าบเหรอ
เอาหน่อยดีเก้าเก้าไอ้เหี้ยเอ้ย
มึงลากไปเดี๋ยวแต่กูขึ้นไปซ้ำเฮ้ยมันดักทางหน้า
เอาไอ้เหี้ยมาทางกูเดี๋ยวกูลากไปเจมึงงั้นมึงเอาเลยเดี๋ยวกูลากเข้าลานไม้
กูอยู่ตรงลานไม้น่ะ
ขึ้นไปซ้ำให้กูหน่อย
แฮกรูนถอนหน่อยดิ
กำลังหากำลังหาไม่รู้อยู่ไหน
บ้านเล็กอยู่
อันไหนอันไหนไม้จริงวะเนี่ยไอ้เหี้ย
บ้านเล็กบ้านเล็กอะตรงทางซ้ายอะ
บ้านเล็กถอนแล้วบ้านเล็กถอนแล้วไม่ใช่
ของปลอม
ปลอมเหรอ ไอ้นี่มันร้าย
เจอแล้วโทเทมไฟอ่ะ
โอเคถอน
ไอ้แจ็คเหมือนมันกลับมาว่ะ
ไม่ไม่ไม่มันอยู่ตรงไอ้นี่เอาให้เสร็จเอาให้เสร็จ วับป่ะวับเครื่องป่ะ
ไม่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 
เอากูเอาอยู่กูอยู่บ้านเล็ก
บ้านเล็กไม้จริง
ฟอนข้างล่างต่อเลย บ้านเล็กไม้จริงดิไม้จริงอยู่แล้วบ้านเล็กอะยังไม่ได้ใช้
ไม่ใช่เหรอวะ
โคตรจะ โคตรจะมืดมัว หมดแล้วน่าจะหมดแล้วเปล่า
ทำไมหลุด
แล้วต้องเทียบอะไรกันเลยวะ
ใช่มันยังเหลือ แพ็ครูนนะไม่หาย
ไอ้นี่มัน ไอ้นี่มันเล่นอะไรของมันวะเนี่ย
ไอ้เครื่องหายแล้วเพราะว่า
ได้อยู่ได้อยู่อยู่บ้านเล็กใช้ไม้ไปแล้วนะ
ของขวัญปะ เออ
เสร็จป่ะเรือใหญ่
ไม้หน้าบ้านเล็กของปลอมนะ เสร็จเสร็จ
บ้านเล็กของปลอมไปแล้ว หลุดป่ะไม่น่าจะหลุดง่ายๆนะจะเอายาวๆเฮ้ยใครปั่นอยู่โทษว่ะเจ ไม่ค่อยมีที่เล่นเลย
มันว้ามาหากูมันว้ามาหากูแล้วมันว้าเครื่องมาเมื่อกี้
นู่นมันเจอคนอื่นแล้ว มีพรป่ะรอบนี้
มีไง
มีแต่หาธรรมดาไม่เจอ
ไอปอนลากไปเล่นเรือใหญ่ก็ได้นะมันเอามึงเปล่า
ไม่ไม่
เอานี่อยู่ โอ้โห
อ้าวเฮียตายเลย
กูใช้ไปกูใช้ไม้ไปแผ่นสองแผ่น
ล้มเลย เครื่องนี้ไม่เสร็จว่ะ
ฮิวตัวเองไม่ได้
กูเห็นเครื่องระเบิด
บาเล็กเล่นแล้ว
ไม้ปลอมหมดเลยตรงบ้านเล็กอะ
อันนึงก็เล่นแล้ว
ไม้ปลอมหมดเลย
โอ้ เจริญนะผู้พัฒนา
<laughs>
แตะเครื่อง
กลับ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 
ออกฝันกัน
มีโทเทมบ้าง ขอพร
เจอยัง
เหมือนปั่นฟรีเลยว่ะเฮียต้องไปซ้ำเครื่องนั้นนั่นน่ะ
แต่กูไปทำให้เจกูยังเจ็บอยู่
เล่นบ้านเล็กไม่ได้นะบอกไว้ก่อน
เฮ้ยเสียงใครวิ่งวะเฮ้ยมา
หนู
เอ๊ะมาฮิวกันก่อนมา
อุ้ยโทษ
ไอปอนโดนอยู่
เอ้าใครไปอยู่เลย
ไม้จริงมันไม่ได้กระทืบใช่ไหม
ใช่ เอ้า ไอ้โอ้ยบักผีมึนเอ้ย
อะไรวะปอนเกิดอะไรขึ้นวะ
หลงแล้วแม่งเดินมาเจอผมไป
เออเหรอ
โอ้ย
มึงก็หลงมันหรือเปล่ามันหลอกไฟนะตอนเนี้ย
ไม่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  ไม่ไม่หลอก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 อันนี้ไม่หลอก
มัน มันตึงนะตอนเนี้ยบอกไว้ก่อน
โอ้ไม่ตึงหรอกพามันวิ่งอ้อมเน็ตสองสามรอบเลยเมื่อกี้
จริงของจริง
<laughs>
มันหลงเว้ยเมื่อกี้
ไอ้แจ๊คมึงทำกันไหนให้เสร็จดิ
แต่เหมือน ห้าสิบแล้ว
มันมาเอากูมันมาเอากู
หนูไปดึง
เออดึงเลยดึงเลย
เครื่องเรือเล็กนะเครื่องเรือเล็กเครื่องเรือเล็กเจ็ดสิบเปอร์
ได้ได้เดี๋ยวกูเอาตรงลงหินแรกก่อน เรือใหญ่ยังไม่ได้เล่นไหมเหรอ
เออเดี๋ยวกูไป
มาเดี๋ยวพี่ปลุกให้
ปลูกปลูก
หกหกเลย ไอ้เหี้ย
กลับมา
ซ้ำเหรอ
ไปเล็กไม่ปลอม
ยังไม่ติด
ไม้ปลอมหมดเลยตรงบ้านเล็กอะ
บ้านเล็กอย่าไปบ้านเล็กอย่าไปเล่นบ้านเล็กอย่าไปเล่น
ไปก่อนนะ
โนโนเลยนะแถวๆบ้านเล็กโนเลยนะ เฮ้ยเดคฮาร์ดสวยจัด
โอ้
เหลือเครื่องเดียวแล้วพอให้เสร็จเลย
สุดท้ายละ
เสร็จไหมเจ
เสร็จแล้วมาเอากูต่อเลยนะ
เออกูเปิดประตูรอกูเปิดประตูเรือใหญ่เจ
กูลากเล่นเรือใหญ่ให้ ไม่ใช่มันเหลือเครื่องเดียว
อ้าวก็มึงปั่นตรงเรือเล็กเจ็ดสิบแล้วไม่ใช่เหรอ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วกูปั่นซ้ำเสร็จแล้วเมื่อกี้
เอาเหรอ
กระทืบ
กระทืบอะไรวะเสร็จแล้วเด็ก โทเทมแฮกรูนก็ยังหาไม่เจอ เนี่ยเครื่องแบบนี้ ว้ามาเครื่องละ เดี๋ยวกูเอาของมันเองบนเรือใหญ่อะ ไม้จริงไม้ปลอมเนี่ย
เรือใหญ่ไม่มีใครเล่นไม่ใช่เหรอ
เอาเหี้ย ไม้จริง ใช่กูมาเล่นเรือใหญ่นะ
เหลือเครื่องตรงไหนวะปอน
เอ่อสองบ้านเล็กสองเครื่อง
อ่ากำลังไป แตกแล้วหนึ่ง
กระทืบไม้ละ
ก็คือโดดได้ทีเดียวอะหน้าต่างบ้านเล็กมันมีแค่หน้าต่างปะวะตอนนี้ มึงปั่นอยู่ไหนอะปอน
อ่า
มันวาร์ปเครื่องมันวาร์ปเครื่องว่ามันวาร์ปเครื่อง
เขาเรียกอะไรนะจะจุดโทเทมไฟอยู่
มาหากูว่ะเจ
ไม่ใช่
เออกูปั่นในเครื่องนึงให้
พรพรพร
ไม่แล้วแฮกรูนยังไม่ถอนเหรอ ตัวเนี้ย
ถอนไปสองอันแล้วถอนไปแล้วไม่ใช่หรอ
เออแฮกรูนหายแล้ว
หลงว่ะหลงง่ายจริงไงปอนบอกเลยไอปอนไม่โม้ว่ะเจ
มันมีสามเฮกรูนะ อ่า
เดินหากูไม่เจอกูฉีกออกมาเรือเล็กแล้วเนี่ย
บอกแล้ว
ตรงทิศขวามาเดี๋ยวเจอเครื่อง
อุ้ย
มาแล้วมันมาจริงมันมาจริงเสมอ เยี่ยปอนฉายเลย
ใช่เหรอ
เออเฮียฉายสดแบบอัดหน้าเลยอ่ะ
<laughs> ไอสัตว์
เอาหลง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 
ไม่เก่ง มันถีบมันถีบมันถีบ
เฮ้ย
แต่แจ็คปั่นเครื่องอีกเครื่องนึงไปเลยเครื่องมึงอ่ะ
กระเป๋าบัตรเครื่อง ได้ครับผมบัตรเล็กนะ
ปั่นขวาท้ายเออ มาหากูละ
ควายไม้ปลอม
บอกกูยาวเอากูยาวเดี๋ยวกูเล่นบนเรือให้ มันถีบเครื่องเอาบ้านเล็กบ้านเล็กกี่เปิดละ
เพิ่งเริ่ม
ว้าไปแล้วเล็ก
คนละเครื่องกับกู
กูก็ปั่นโยกก็โยกอยู่เงี้ยเหลือสามคนยังไงก็ชนะ
ถูกต้องครับ
อย่าไปพลาด
ถูกต้องครับเห็นด้วยครับ
แค่ใจเย็นๆนะมันไม่มีถีบแรงด้วยซ้ำ มันมีแฮกโลนตอนนั้น ไอ้กั้นหน้าต่างเนี่ยมันกั้นกี่นาทีวะอยากจะรู้
ไอ้ ไม้ตรงข้างเนินอะข้างข้างข้างเรือเนี่ยข้างเรือที่เป็นข้างเรือไม้ข้างเรือเป็นไม้ปลอมนะจำไว้เลย ตรงข้างเนินอะ
มึงก็พับไปเลยดิ
เอากูยาว
ก็พับไปเลยดิ
ไม้ปลอมไหมเนี่ย
นี่ไม้ปลอมเหรอปอน
ใช่ใช่ใช่ไม้ปลอมไม้ปลอมไม้ปลอม
อยากเล่นเรือใหญ่เลยลงไม่ก็ท่าเรือก็ได้กูปั่นเจ็ดสิบเปอร์ละ
ทาง
อยู่กับกูกูเล่นท่าไม้กูเล่นไม้
เออเล่นตรงนั้นแหละไกลกูเลย แปดสิบแปดสิบแปดสิบ
ปลอมปะ โอ้ไอสัตว์
ปลอม
หมอมาเจ็บเลย
ตรงตรงที่ผมยืนอ่ะมา
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
ตรงกลางได้
ไอ้เหี้ย
ยืนตรงวัน
ของจริงของจริง แบบตูนี้ตรงไหนเอาสักที่เรือใหญ่
กำลังกำลังเรือใหญ่ต้องเปิด
โอเคตรงนี้ปลอมหมดเลยไอ้ปอนไอ้ตรงกลางแมปอะ
ปอนเปิดอะไรใหญ่เหรอ
มีอันนึง ตรงที่เป็นเรือของปลอมอาจจะเปิดเลย
ไปเบรกบานเนี่ย
ไอ้เรือใหญ่ใช้หมดยัง
ยังยังยังน่าจะอยู่ข้างบนมีอีกแผ่นหนึ่งอะ
สัตว์เอ้ย เดดฮาร์ด ไหนวะแผ่นหนึ่งออกเจอแล้ว
ของปลอมของจริงกูไม่รู้นะ
ของจริงของจริงของจริง
จริงว่ะ ลงมาเลยแจ็คเสร็จแล้วข้างข้างเรือเอ้ยเรือใหญ่อะ
รับหน่อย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  รับหน่อย
ปอนฝั่งไหนอะ
หลังกูเนี่ย สวยเจเล่
โอ้ถ้าโนวันนะถ้าโนวันนะ
โนวันก็โนกันทั้งหมดอะ
เยี่ยปอนสายสดอีก
<laughs> yes sir งู
กระเด็นเลย
ให้ใช้หน่อยก็ไม่ได้